เอาล่ะมาเจอกับสามก๊กไร้พ่ายกันอีกแล้วนะ บอกเลยว่ามีอัปเดตอะไรใหม่ๆมาอีกเยอะเลยนะ มาดูกันที่อันนี้ก่อนเลยมันมีตรงนี้สัตว์เลี้ยงเห็นไหม สัตว์เลี้ยงเข้าไปดูเลย ปรากฏว่ามีไข่อยู่สี่ใบ เอ่อ นี่ ถ้าเปิดใช้ห้าร้อยเนี่ย เพื่อเปิดใช้งานไข่ใบสุดท้ายด้วยนะ ฟักไข่นะ แล้วก็กล่องสมบัติตรงนี้เนี่ย มีแจกตัวสัตว์ สัตว์ อัญเชิญน่ะ เออ เป็นเศษมานะ ก็คือเนี่ยต้องตีไข่ ตามจำนวนอย่างนั้นเหรอ รางวัลประจำวันด้วยนะ มันรีทุกวันด้วยนะเพื่อนๆ เพราะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็จะตีไข่ให้ครบ ยี่สิบ ครั้งก็ได้ เออ แล้วก็ตัวอย่างสัตว์เลี้ยงก็จะมีนี่พวกอุลตร้าแรมีหมูเด้งด้วยว่ะ หมูเด้ง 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 โอ้โห ดูดิ อุ้ย มันโคตรแบบ อืม มันทำดีอ่ะ เออ อ่า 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 นี่ครับ ฟักไข่ ก็อันนี้เป็นฟักไข่ออโต้ด้วยนะ เนี่ย ฟักไข่ออโต้ได้ แล้วก็ เออ เพื่อนๆสังเกตเห็นไอ้ ไอ้ออร่า สีเหลืองๆไหม มันอยู่ตรงไหนปุ๊บ เนี่ย แล้วถ้า เนี่ยมันจะกดไม่ได้ ไม่มีออร่า เห็นไหม ต้องกดอันแรกก่อน อันแรก จนกว่าอันที่สองจะมีออร่าเพื่อนๆ อันนี้เห็นไหม กดแล้วอันที่สองมีออร่าแล้วเนี่ย ก็กดได้ แล้วก็อันที่สามอ่ะมีออร่าอยู่แล้ว มันจะค้างไว้นะ ให้เรากดนะครับ แล้วก็เอาได้จิ้งจอกว่ะ ตัวนี้เป็นตัว เอส อาร์ อ่ะเนี่ยครับ พอกดแล้วออร่าจะหายไปนะ แล้วก็ไปถึงฟักไข่ทองเนี่ย ต้องใช้ห้าร้อยในการฟักนะครับ จะมีออร่าให้กดได้ ก็จะกดได้ มีโอกาสได้ของดีๆ คืออุ้ยแพนด้า ได้แพนด้าตัว เอส อาร์ เนี่ยครับ แล้วก็ออร่าก็จะหายไป ไอ้ฟักไข่ทองเนี่ย ก็คือ อ่า ง่ายๆเพื่อนๆ กลไกก็คือเนี่ยครับ ต้องกด กดตั้งแต่ไข่ใบแรกอะ่ะ แล้วถ้ามีโอกาสมันจะได้ออร่าใบที่สองขึ้นมา สามารถกดใบที่สองได้ แล้วใบที่สองก็จะมีโอกาสกดใบที่สามได้นะครับ แล้วใบที่สามมีโอกาสกดได้ใบที่สี่สุดท้ายได้นะครับเพื่อนๆ ต้องแบบดวงอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าใครมี มี มีเงินน่ะ มีทองเยอะอะ เพื่อนๆก็จะกดฟักไข่ใช้ห้าร้อยกดฟัก เอ่อ มาอันสุดท้ายได้เลยเพื่อนๆ อืม แล้วก็ต้องกดอีกทีสองร้อยเลยนะ ก็ใช้เงินเยอะนะ แล้วอุ๊ย ให้เรากดตั้งเยอะมันมาแค่ห้าเองเหรอ สุดท้ายมันน่าจะแบบ เออ นับแค่ใบ ใบ ใบสามใบสี่ที่มันใช้ทองอ่ะ อ่ะ นี่ครับตัวอย่างสัตว์เลี้ยงเนี่ย มีทั้ง ยู อาร์ ทั้งอะไรต่างๆ อย่างเงี้ย เห็นไหมเพื่อนๆต้องดูสองอันสุดท้ายมันใช้ทองนะเพื่อนๆ มันนับแค่ใช้ทองนะเพื่อนๆ อ่ะ เพื่อนๆก็ลอง ลองคำนวณดูแล้วกัน แล้วก็ไอสัตว์เลี้ยงอยู่ตรงไหน สัตว์เลี้ยงอยู่ตรงเพิ่มเติมไม่ใช่ ฝึกฝน แล้วก็ อ๋อ นี่ฝึกฝนสัตว์ เอ้ย นี่มันสัตว์สัตว์มายาไม่ใช่ไม่ใช่ อ่า ฝึกฝนแล้วก็สัตว์เลี้ยง อ่า อยู่ตรงนี้ โอเค เรามีเศษอยู่ประมาณนี้ มีหนูสายฟ้าด้วยนี่ครับ อุลตร้าแรยังไม่มีเลยนะ มีหมูเด้งอยากได้ว่ะ อยากได้หมูเด้งอ่ะ แล้วก็ เออ โอเค เรามี เอส อาร์ อยู่นะ มีสามตัว มีแพนด้า แพนด้าขุนพลว่ะ แพนด้า มันมีบอกด้วยว่าทำอะไรได้ เอ่อ เลี้ยงดู ใช้ของในการเลี้ยงเพิ่มเลเวล อ่ะ เพิ่มเลเวลไป เพิ่มเลเวลแพนด้า เพิ่มได้ก็ได้พลังลบเพิ่มนะ แล้วก็ปราณตรงนี้ ใช้ไอ้ลูกแก้วอะไรไม่รู้นะครับ แล้วก็กดปราณไปทีละสิบทีละสิบ อ่ะหมด โอเค ก็เพิ่มพลังให้แพนด้านั่นแหละ แล้วก็ โอ้ แพนด้าตอนนี้พลังลบก็ ไหนเลี้ยงดู เลี้ยงดู เอ่อ ใช้ดาว อืม อาจจะต้องแบบ เอ่อ เลเวลสักอันนึงแล้วมันถึงจะปลดดาวได้นะ อ่ะ แล้วก็เข้ามาที่ตัวเราเห็นไหมว่าเราสามารถใส่สัตว์เลี้ยงได้ นี่ ใส่ให้ม้าเฉียวไปเลย ใส่สัตว์เลี้ยง โอ้โห อย่างเท่ดู มันมีแพนด้าอยู่ข้างๆเราด้วย <laughs> อ่ะ ตรงนี้คืออะไรอ่ะ แน่ แจกนับถอยหลัง แจก อุ๊ย เศษไต้เกี้ยวเหรอ ไต้เกี้ยวตัวใหม่ปะเนี่ย อุลตร้าแร ตัวใหม่เปล่า ไต้เกี้ยว อืม แจกอย่างนี้เลยเหรอ ไต้เกี้ยว เป็นตัวง้อ แล้วก็ขอดูไอ้ status หน่อย เอ่อ รักษากิล โอเค รักษาเป็น เป็นตัว heal นะ ตัว heal แล้วก็ skill ที่สอง ถ้ามีโอกาสพลาดเป้าเพิ่มมากขึ้น อ๋อ ทำให้ตีมิดความลดความแม่นยำของศัตรูนะ แล้วก็รักษาอีก แล้วก็ heal ด้วย อันเนี้ย heal อ๋อ เป็นตัว heal นี่เอง ก็น่าสนใจนะ เพราะว่ามันเป็น ultra rare ตัว heal ultra rare มีน้อยนะเพื่อนๆ โอ้ แจกมาสามอันเลย หนึ่งร้อยห้าสิบเศษเหรอ เดี๋ยวมีเวลาอาจจะต้องลองดู แต่ว่านี่ครับ เพื่อนๆ ตัว heal ตัว heal มีน้อยนะ ในเกมเนี่ยมีฮัวโตที่เป็น เอส อาร์ แต่ตัวนี้เป็น ยู อาร์ ultra rare นะ ก็จะมีซุนกวนที่ heal แต่ตัวนี้ heal heal จัดจัดกว่า heal จัดจัดกว่าเลยนะเพื่อนๆ เอาล่ะ แล้วนี่คืออะไร ทุบไข่ ทุบไข่อย่างนั้นเหรอ เออ มันจะมีบอกอยู่นะว่ามันเป็นทุบอะไรบ้าง แล้วก็ของเนี่ย เลือก เลือกธีมทุบไข่คือของผลึกวิญญาณ การหลอม แล้วก็จิตขุนพลเนี่ย อันนี้ก็ เอ่อ เอาอะไรตามที่ต้องการก็ได้นะ แต่นี่เราจะเอาเนี่ย หลอม ไอ หลอมอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ใช้ค้อน ต้องใช้ค้อน ค้อนอันหนึ่งห้าสิบ ห้าสิบทอง เดี๋ยวเราจะลองสัก สิบอันไหม สิบอันใช้ห้าร้อยเนี่ยครับ ใช้ท้องค้อนทุบแล้วก็ เอ่อ สิบอันเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆ มันอันที่สองมันใช้สิบ แล้วก็มีโอกาสได้สี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบชิ้นเนี่ย เห็นไหมเราได้หินเสริมแกร่งมาห้าสิบชิ้นอย่างเงี้ย เพื่อนๆ ถ้าอยากได้สูงสุดก็ ใช้สี่สิบค้อนน่ะ มีโอกาส หนึ่งร้อยแปดสิบถึงแปดร้อยชิ้นน่ะ แล้วก็เนี่ยครับ เอ่อ รางวัลทุบ ถ้าทุบเยอะก็มันได้ของเยอะ ก็จะประมาณเนี่ย ไม่ได้มีอะไรมาก ก็แต่ใครอยากใช้ก็ใช้ ไม่อยากใช้ก็ไม่เป็นไร อาจจะ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน แล้วก็อันนี้ศึกไร้พ่ายเพื่อนๆ ศึกไร้พ่าย อันนี้มีเข้าสู่ระบบนะ ก็คือใครเข้ามาเช็คอินเนี่ย เช็คอินได้เลย มีอยู่เจ็ดวัน แต่ว่าอันนี้ศึกไร้พ่ายมันน่าจะเป็นศึกของคนเก่งๆเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูเนี่ยครับ ศึกไร้พ่ายเซิร์ฟหนึ่ง อันนี้มันน่าจะแบบเป็นข้ามเซิร์ฟเลยแบบทุกเซิร์ฟอะของช่วงกลุ่มเซิร์ฟหนึ่งอะ แล้วก็เนี่ยครับได้รับตำแหน่งอะไรต่างๆได้ได้ของนะ แล้วก็เพื่อนๆดูแต่ละก๊ก ปรากฏว่าเนี่ยครับมีผู้บัญชาการ มีขุนพล มีเสนาบดี มีฮ่องเต้ แล้วก็การที่จะมาผู้บัญชาการได้นั้นต้องท้าทาย แต่ว่าเนี่ยครับขึ้นพลังรบต่างกันมากเกินไป พลังรบมีแมวมึนด้วยว่ะ แมวมึน วิโคตรเท่ แมวมึนมึน มาไงวะเนี่ย ใครอะ <laughs> ใครอะ อันนี้มาจากเราหรือว่าชื่อเขาเองเนี่ย เอ้ย อะล่ะ นี่ครับเพื่อนๆ มีฮ่องเต้ มีแม่ทัพเจ้าเมืองขุนนางผู้บัญชาการเนี่ยครับ มาผู้บัญชาการนี่ต้องท้ารบ แต่ว่า โอ้ แต่ละ แต่ละก๊กนี่ พลังรบเยอะทั้งนั้น คือตีสู้ไม่ได้ครับ เห็นไหม พลังรบขึ้นว่าพลังรบต่างกันมากเกินไป ไม่สามารถสู้ได้อะ ไม่สามารถสู้ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าอันนี้จะเป็นกิจกรรมของคนที่พลังรบเยอะนะเพื่อนๆ ก็ไม่เป็นไร เราก็ดูเป็นสีสัน เราเชียร์แมวมึนแล้วกัน อืม อ่า แล้วก็เนี่ยเราเข้ามารับของได้นะ ก็จะประมาณนี้เลย วันนี้มีมาให้ดูกิจกรรมอะไรพวกนี้แหละ ไม่ได้มีอะไรมากนะ เดี๋ยวเราก็คง เอ่อ สิ่งที่ทำได้ นี่ครับ ไหนวะ เอ่อ สงคราม นี่ แล้วก็ เอ่อ ตัวไอ้นี่ของเราลานประลองของเราเนี่ย ก็ยังประมาณนี้เพื่อนๆ เพราะว่าไม่ค่อยได้แบบ มันยังไม่กระเตื้อง เพราะว่าเราสายดอง เพื่อนๆเราสายดอง เรามาไอ้นี่ละกัน สงครามชิงบัลลังก์ตรงนี้แหละ ก็ยังบอนอยู่นะ เพราะว่ามัน มันรีอ่ะ มันรีเราก็ต้องเออลงบ่อยๆ เพื่อนๆ ลงทุกวันอ่ะ เพื่อนๆ ได้ของได้อะไรมาก็เอาหมดอ่ะ เพื่อนๆ แต่เราเราสายดองจริงๆ ไม่รู้เป็นอะไร เออ เนี่ยเราก็ปิดท้ายกันด้วยการลงไอ้นี่ละกัน พวกนี้ละกัน ศึกชิงบัลลังก์นะเพื่อนๆ เดี๋ยวไว้มีโอกาสไว้เจอกันใหม่อีกนะ เราจะพยายามอัปเดตประจำทุกๆสัปดาห์นะเพื่อนๆ แล้วก็นี่ครับ เดี๋ยวบ๊ายบาย ไปกันแล้วเพื่อนๆ ดูเอาได้เลยนะเพื่อนๆ ไว้เจอกัน